ก็สวัสดีครับผมเจ๋งแม็กซิ่งครับก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ครับ ก็รถจะออกสไตล์เดิมๆครับจะไม่ฉูดฉาดมีแค่แม็กจัดทรงอะไรพวกนี้ครับ ก็ส่วนภายในรถครับจะมีแค่เบาะเกอร์กี้หนึ่งตัวครับแล้วก็วัดบูธตัวเดียวครับ เครื่องครับจะเป็นเครื่อง สี่ เจ เค ครับอ่าเครื่องซิ่งก็คือจะมีลูกก้านข้อแคมอ่าแล้วก็มีพวกระบบน้ำมัน เกียร์ วี จี เอส อะไรพวกนี้ครับแล้วก็เป็นหม้อน้ำมีเนียมพัดลมไฟฟ้าครับ ก็แล้วก็มี remap ครับของ stand ของ TunebyAot ครับ